มีคำถามนะฮะมีคำถามจากในห้อง Practical PDPA ครับที่อาจารย์คุยให้ฟังไปเมื่อสักครู่ครับมีคำถามมาว่า อาจารย์ สมมติกฎหมายบังคับใช้แล้ว สมมติว่ากฎหมายบังคับใช้แล้วนะครับ แล้วไอ้ข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือของเราณปัจจุบันเนี่ย ข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือของเราณปัจจุบันเนี่ย จะต้องจัดการยังไงล่ะ นะครับแปลว่า ท่านต้องไปอ่านกฎหมายมาเขียนไว้ในมาตรา 95 นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่จัดเก็บ ใช้เปิดเผยหลังจากที่กฎหมายบังคับใช้ไปแล้วเนี่ยท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ถ้าข้อมูลใด ที่เรา จัดเก็บ นะครับแล้วเราใช้อยู่ก่อนกฎหมายจะบังคับ ท่านต้องปฏิบัติตามมาตรา 95 ซึ่งมันแยกใน2กรณี นะครับในกรณีแรกก็คือถ้าเราเก็บรวบรวมไว้ หรือว่าเราใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นในวัตถุประสงค์เดิม เราก็ใช้ต่อไป วัตถุประสงค์เดิมเช่นเราใช้เพื่อการสมัครงานนะครับก็ใช้ต่อไปเราใช้เพื่อการจำนำเราก็ใช้ต่อไป เราใช้เพื่อการจำนอง เราก็ใช้ต่อไป เราใช้เพื่อการทำสมาชิกบัตรเครดิตก็ใช้ต่อไปไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้ามีการใช้นะครับมีการใช้หรือเก็บรวบรวมเพื่อวัตถุประสงค์ใหม่ นะครับ แม้จะเป็นข้อมูลเก่านะ ท่านก็ต้องแจ้ง ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ และก็ดำเนินการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดคือถ้าไม่ขอความยินยอมก็ต้องไปอ้างฐานการประมวลผลข้อมูลตามกฎหมายเดี๋ยวท่านจะได้เรียนรู้ลึกๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเอาละ แต่ถ้าเป็นการเปิดเผย มันแยก2กรณีนะ มันแยก2กรณีนะ กรณีแรกคือการเก็บรวบรวมกับใช้ กรณีเก็บรวบรวมกับใช้ ท่านเก็บรวบรวมกับใช้ข้อมูล ก่อนที่ท่านเก็บรวบรวมหรือใช้ ก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้ได้ต่อไปในวัตถุประสงค์เดิม แต่ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ใหม่ท่านต้องขอความยินยอม หรือไม่ท่านก็ต้องอ้างเหตุที่ไม่ต้องขอความยินยอม เราเรียกว่า6ฐาน5เพื่อเดี๋ยวคุยฟังอีกครั้งหนึ่งจำไว้ก่อนนะครับ6ฐาน5เพื่อ นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ไปไล่ดูแหละว่าการเก็บรวบรวมการใช้การเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในหลัก6ฐาน5เพื่อหรือไม่ นะครับเดี๋ยวจะไปคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าท่านจะเปิดเผยข้อมูลเก่า นะครับท่านจะเปิดเผยข้อมูลเก่า ท่านต้องรอประกาศของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ ซึ่งจะประกาศมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ safe ไว้ก่อนนะเอาแบบ safe ไว้ก่อนนะ ท่านเปิดเผยโดยอาศัยหลักความยินยอมแล้วก็แจ้งเป็น privacy notice ดีกว่า นะครับถ้าท่านไม่ใช้ หลักความยินยอมไม่ขอความยินยอมกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ท่านจะเปิดเผยก็ให้ท่านอ้างหลัก6ฐาน5เพื่อโอเคไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายบังคับใช้แล้ว สมมุติวันนี้เป็นวันที่2มิถุนาปี2515ยกตัวอย่างเช่นนะเอาให้เห็นภาพเลย ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันที่2มิถุนา2565ปกติแล้วเนี่ยองค์กรของเรานะครับปกติแล้วองค์กรของเราเนี่ย เราจะทำสิ่งหนึ่งนะครับเราจะทำสิ่งหนึ่ง สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่2มิถุนา2565นะครับ ปกติแล้วเนี่ย องค์กรของเรานะ เราจะมีสวัสดิการอันหนึ่งที่เรียกว่าเราทำประกันสุขภาพ ให้กับพนักงานของเรานะ เพื่อให้ไปรักษาพยาบาลแบบ OPD ให้900สำหรับผู้บริหารที่เป็นผู้จัดการอาวุโสก็ให้ 1,500 อย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ ข้อมูลสุขภาพเนี่ย เราจัดเก็บไว้เรียบร้อย ก่อนวันที่2มิถุนา2565ก่อนวันที่1มิถุนา2565ไอ้วันที่2เนี่ยสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่2เฉยๆนะเราเก็บไว้เรียบร้อยก่อนวันที่กฎหมายจะประกาศใช้คือ1มิถุนา2565นะครับเราเก็บไว้เรียบร้อย เราจะต้องเปิดเผยข้อมูลที่เราเก็บไว้นี่คือข้อมูลสุขภาพ ของพนักงานของเราเนี่ยไปให้กับบริษัทประกันภัย เพื่อให้บริษัทประกันภัยเนี่ยไปโค้ดเบี้ยมาให้เรา ไป ทำราคาไปทำเสนอราคาเบี้ยมาให้เราเบี้ยประกันสุขภาพ เดี๋ยวเราจะได้เลือกว่าเราจะทำแพ็กเกจอะไรต่างๆเราจะต้องใช้งบประมาณ budget อะไรเท่าไหร่สำหรับการประกันสุขภาพให้กับพนักงานของเราโอเคไหมครับเป็นสิทธิประโยชน์เป็นสวัสดิการนะครับ เอาละ เราจะต้องเปิดเผยข้อมูลนี้ กว่าจะเก็บรวบรวมเสร็จ ข้อมูลเนี่ยมันมีอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วณวันนี้ นะครับ วันตั้งแต่ก่อนที่กฎหมายใช้บังคับเนี่ยมันมีอยู่เรียบร้อยแล้ว แต่กว่าเราจะส่งข้อมูลเนี่ยให้กับบริษัทประกันสุขภาพเนี่ย นะครับเราจะส่งให้เขาน่าจะประมาณสักวันที่15มิถุนา วันนี้เป็นวันที่2มิถุนา กว่าเราจะเก็บรวบรวมเสร็จปุ๊บนะครับเรา จะส่งให้เขาได้วันที่15มิถุนา เนี่ยเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ให้กับบุคคลอื่น เป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่จัดเก็บก่อนที่กฎหมายจะบังคับใช้ นะครับ เปิดเผยให้กับบุคคลอื่นหลังจากวันที่กฎหมายบังคับใช้แล้ว ท่านจะต้องรอประกาศของสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งเขาจะประกาศออกมาเมื่อไหร่ยังไม่รู้ ว่าจะให้ปฏิบัติอย่างไรแต่น่าเชื่อว่า ในปี 65 เดี๋ยวเขาก็ประกาศ เพื่อให้บริษัทต่างๆปฏิบัติได้ทันหรืออีกเร็วๆวันเนี่ยเขาก็น่าจะประกาศเพราะเขาคงไประดมสมองรับฟังความคิดเห็นอะไรต่างๆจากประชาชนมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะตรากฎหมายระดับรองมาบังคับใช้ต่อไป โอเคไหมครับนี่เห็นไหมครับว่า มันยุ่งยากมากเลยนะแต่ถ้าสมมติเฉยๆในกรณีที่ วันเนี้ย2 มิถุนาก็ละ3 มิถุนาก็ละ13 14 15 มิถุนาก็ละ หน่วยงานราชการคือสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศเรื่องแบบนี้ออกมาสักทีนึง แล้วเราจะต้องส่งต่อข้อมูลให้กับบริษัทประกันภัยไปทำโค้ดเบี้ยโน่นนี่นั่นมาให้กับเราแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปทำแบบนี้ ก็ต้องไปขอความยินยอม จากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาโอเคไหมครับต้องไปขอความยินยอมเขา ถ้าในกรณีแบบเนี้ย ข้อมูลสุขภาพมันเป็น sensitive data นะครับมันมีทางเดียวที่ท่านจะทำคือท่านต้องไปขอความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนั้น อ้าวก็ประกาศของหน่วยงานราชการเนี่ย ยังไม่ได้ออกมานี่ เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเปิดเผยยังไงก็ไปใช้มาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องเอามาใช้ก่อน ในกรณีเนี้ยนะครับก็คือไปใช้เอามาตรา26มาใช้ก่อน เอามาตรา26ตามกฎหมายเนี่ยมาใช้ก่อนเพราะกฎหมายบังคับแล้วประกาศมันยังไม่มีมันก็ไม่ว่ากันก็เอามาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาใช้ก่อนนะครับปรากฏว่าไปเปิดดูในมาตรา26เราจะรู้เลยว่า ในกรณีแบบนี้ต้องขอความยินยอมเท่านั้นนะครับเอาล่ะเราต้องขอความยอม ไม่ขอความยินยอมเนี่ยก็ผิด โอเคไหมครับ ธรรมดาแล้วบริษัทประกันสุขภาพเนี่ย เขาก็รู้กฎหมายเขาก็รู้กฎหมาย เขาก็จะบอกเราเตือนเรามาแหละพี่ก่อนที่พี่จะส่งข้อมูลมาให้ผมนะ รบกวนพี่ๆทาง HR เนี่ย ไปขอความยินยอมจากพนักงานสักนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าผมจะดำเนินการต่อเนี่ย โดยที่ผมไม่เห็นเอกสาร consent หรือเอกสารการให้ความยินยอม ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยผมจะปฏิบัติผิดกฎหมายนะครับในความเป็นจริงเราจะเตือนกันอยู่แล้วแหละ เวลาเราทำงานด้วยกันเนี่ยเราจะเตือนกันอยู่แล้วแหละ โอเคไหมครับ ดังนั้น สบายใจได้ไปเปาะหนึ่งว่า เราทำงานกับคู่ค้าลูกค้าของเรานะครับไอ้คู่ค้าลูกค้าของเราเนี่ยมันก็ต้องรู้กฎหมายเหมือนกัน นะครับ partner ของเรา vendor supplier ของเราหรือแม้แต่บริษัทรปภ.อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเขาก็ต้องรู้กฎหมายเหมือนกันจะบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้จะบอกว่าไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้ ฟังให้ดีนะครับจดไว้เลยนะครับ โน้ตไว้เลยนะครับ ต่อไปนะ จะต่ออายุสัญญากับบริษัทรปภ.ใดนะ เรียกดูเลย คุณมี Data Processing Agreement มาเซ็นกับพี่ไหม ขอดู ถ้าบริษัทรปภ.แห่งนั้นน่ะบอกว่ามันคืออะไรเหรอครับไอ้ Data Processing Agreement ที่พี่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอครับผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ผมต้องทำด้วยเหรอครับ ไม่ต้องไปจ้างมัน บริษัทรปภ.ไม่ต้องไปจ้าง แปลว่าอะไรครับแปลว่าเนี่ย มันจะหาเรื่องเข้าเราแล้วเนี่ย เพราะบริษัทรปภ.เนี่ยเป็น Data Processor ตามกฎหมาย คุณก็ต้องรู้เรื่องตามกฎหมาย ไอ้บริษัทที่เราว่าจ้างเนี่ยที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเราเนี่ยถ้าเขาไม่รู้กฎหมายแล้วเราจะไปคุมให้เขาปฏิบัติตามเนี่ยโหมันวุ่นวายมากเลยนะครับ ไอ้การคุมก็การคุมนะในฐานะผู้ว่าจ้างที่ต้องคุมผู้รับจ้างก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้ากรณีแบบเนี้ยผู้รับจ้างแบบบอแบมากเลยอ่ะ ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยอ่ะก็ไปหาจ้างบริษัทอื่นนะครับมันมีบริษัทรปภ.เยอะแยะมากมายที่เขารู้กฎหมายเรื่องแบบนี้ดี เขาให้คำปฏิบัติเขาให้คำแนะนำเขาบอกแนวปฏิบัติกับเราได้เป็นอย่างดี โอเคไหมครับ ท่านไปจ้างบริษัท software house นะครับเพื่อที่ จะมาทำซอฟต์แวร์ให้กับ HR ท่านถามเลยว่าเนี่ยที่พี่จ้างเธอมาทำ HRIS พี่จะต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลให้กับเธอเธอมี DPA มาทำกับพี่ไหม พี่อนุญาตให้เธอเอา DPA ของเธอมาให้พี่ดูเลย แต่ถ้าเธอไม่มี DPA พี่จะมี DPA ของบริษัทพี่ พี่จะมี DPA ซึ่งเธอก็ต้องปฏิบัติตามนี้อ่ะ บริษัท software house แห่งนี้ even แม้แต่บริษัทรปภ.ก็แล้วแต่เขาก็ต้องไปขวนขวายหา DPA มาแล้วก็ไปศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้แน่นอนครับถึงบอกไงครับว่า ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย PDPA เราไม่รู้เรา ignore มันเนี่ย ความไว้เนื้อเชื่อใจของลูกค้าของเรา หรือคู่ค้าของเรา จะมีน้อยลงไปตามลำดับ นะครับเผลอๆไม่ต่อสัญญาจ้างเผลอๆไม่ค้าขายกับเรา นะครับ เล่าตัวอย่างหนึ่งให้ฟังกันแล้วกัน นะครับมีบริษัทแห่งหนึ่งนะครับที่อาจารย์เคยไปเป็นวิทยากรให้ พอหลังจากที่ไปเป็นวิทยากรให้เสร็จสรรพนะครับ ทางผู้บริหารเลยนะครับ คือ AGM อ่ะ Assistant JM อ่ะ GM อ่ะ AGM อ่ะไลน์มาคุยเป็นการส่วนตัวเลยนะครับว่าอาจารย์ บริษัทลูกค้า นะครับบริษัทลูกค้า เขาแจ้งมาว่า ขอให้บริษัทของเรา รายงานผลการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปให้ทราบ โอเคนะครับ ว่าดำเนินการอะไรถึงไหนแล้ว มีมาตรการอะไรบ้างเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ของเขาที่มาใช้บริการกับเราโอ้โห แล้วท่านว่าไงครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับอาจารย์ แล้วท่านจะรายงานยังไงล่ะครับ กรณีอย่างเงี้ยแล้วท่านจะรายงานยังไงครับ แล้วบริษัทลูกค้า ก็บอกมาว่าขอให้รายงานกลับมาภายใน15วัน ท่านทำทันเหรอครับ PDPA ภายใน15วัน เฉพาะแค่ฝึกอบรมเนี่ยกว่าจะจัดฝึกอบรมภายในได้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเนี่ยกว่าจะอนุมัติโน่นนี่นั่นน่ะ แล้วท่านจะต้องตอบโจทย์ลูกค้า ท่านจะตอบไปสั้นๆว่า เรียนลูกค้าที่เคารพ ขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างการ ดำเนินการให้สอดคล้องกับกฎหมาย PDPA หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะตอบแบบนี้ลูกค้าโอเคไหมครับ ท่านคิดว่าท่านตอบไปแบบนี้กับลูกค้าที่ถามกลับมาว่า ให้ท่านรายงานความคืบหน้า นะครับแล้วถ้าเขาบอกเงื่อนไขมาล่ะ สมมุติเขาบอกเงื่อนไขแบบนี้ หากบริษัทของเรา พิจารณาแล้วเห็นว่า ท่านไม่ได้ดำเนินการให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย PDPA อย่างเพียงพอ เราขอสงวนสิทธิ์การพิจารณาต่อสัญญาหรือการออเดอร์กับท่านต่อไป เราขอสงวนสิทธิ์ มันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับในเมื่อบริษัทของลูกค้าเขาก็มีที่ปรึกษากฎหมาย เขาก็มี legal ของเขา ซึ่งเขาก็ต้องคุม compliance ตามกฎหมาย PDPA ของเขาเหมือนกัน นะครับดังนั้นอย่าดูเบาเรื่องแบบนี้นะครับเพราะมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ นะครับมันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งท่านอาจจะยังไม่รู้ข่าวสารข้อมูลเพราะว่า มันไม่มีบริษัทไหนที่จะไปป่าวประกาศหรอกครับว่าเนี่ยมันเคยเจอเคสแบบนี้แต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นเคสที่เขามาปรึกษากับอาจารย์นี่แหละ ไม่ใช่อาจารย์คนเดียวก็มีอาจารย์วิทยากรคนอื่นๆที่เขาก็มาปรึกษาด้วยเช่นเดียวกัน พอเห็นภาพไหมครับ เอาล่ะ นี่คือตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะแล้วท่านต้องทำอะไรอีกกฎหมายบอกว่า ถ้ามีข้อมูลเก่าอยู่นะครับถ้ามีข้อมูลเก่าอยู่เนี่ย สิ่งที่ท่านจะต้องทำเลยก็คือ ท่านจะต้องกำหนดแนวปฏิบัติในการแจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ เพื่อให้ยกเขาใช้สิทธิ์ในการยกเลิกเพิกถอน นะครับการให้ความยินยอม กับข้อมูลส่วนบุคคลของเขาที่เราจัดเก็บรวบรวมไว้ได้ และท่านก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบสิทธิในการยกเลิกเพิกถอนความยินยอมด้วยเห็นไหมครับ ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ถึงแม้มาตรา 95 มันบอกให้ทำแบบนี้และไม่มีมาตราใดที่บอกว่าทำมาตรา 95 ถ้าไม่ทำตามมาตรา 95 จะผิดนะครับแต่ถ้าไม่ดูนะ มันอาจจะผิดเรื่องอื่นที่โยงมาที่มาตรา 95 ก็ได้ เพราะมาตรา 95 ตามกฎหมายเป็นบทเฉพาะกาล ให้ท่านทำแบบนี้แต่แน่นอนถ้าท่านไม่แจ้งให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบในการใช้สิทธิ์ท่านก็ผิดตามมาตรา 23 ผิดตามมาตรา 23 ก็มีโทษปรับทางปกครองล้านหนึ่งนะครับมันก็ไปไล่สายของความรับผิด ตามกฎหมายได้อยู่แล้วในเรื่องแบบนี้ เห็นไหมครับว่า แค่เรื่องข้อมูลเก่าเรื่องเดียวนะ ไม่รู้เป็นข้อมูลเก่าของพนักงาน ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเก่าของลูกค้า ไม่รู้เป็นข้อมูลเก่าของคู่ค้า แค่เรื่องข้อมูลเก่าเรื่องเดียวนะ ยังต้องทำอะไรหลายเรื่องไงสรุป จัดเก็บตามวัตถุประสงค์เดิม ถ้ามีวัตถุประสงค์ใหม่ที่จะต้องจัดเก็บจะต้องใช้นะครับ ท่านก็ต้องไปขอความยินยอม หรือไม่ก็อ้าง6ฐาน5เพื่อที่จะไม่ต้องขอความยินยอม นะครับ ถ้าจะเปิดเผย ข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บไว้ก่อนที่จะ กฎหมายจะบังคับใช้นะครับ ก็รอประกาศสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็แล้วกัน แต่ถ้า เขายังไม่ประกาศสักทีอ้าวเซฟไว้ก่อนก็แล้วกัน ท่านทำ privacy notice แจ้งตามมาตรา 23 นะครับ ซึ่งท่านจะต้องไประบุ ฐานการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ประกอบไว้ด้วย นะครับ เห็นไหมครับว่านี่2แล้วนะ 3 ท่านต้องแจ้ง ประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบ เพื่อใช้สิทธิ์ในการยกเลิกเพิกถอน การให้ความยินยอมกับข้อมูลเก่าของเขา ถ้าเขาไม่ยกเลิกเพิกถอน ท่านก็ใช้ต่อไปตามวัตถุประสงค์เดิม นะครับ ถ้าเขายกเลิกเพิกถอน ท่านก็ต้องจัดการให้เขา มันก็จะมีวิธีปฏิบัติในการที่ขอถอนความยินยอมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทาง สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเดี๋ยวเขาจะบอกเราอีกทีหนึ่งว่าการถอนความยินยอมจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องมายื่นคำร้องกับเราอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเขาจะบอกรายละเอียดเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ มันมีเวลา1ปีให้เราได้หายใจเราก็ ค่อยๆสะสมองค์ความรู้ แล้วก็ค่อยๆกำหนดวิธีการปฏิบัติแบบนี้ออกมา โอเคนะครับ